สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์มด วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสอนวิธีการตั้งค่า Combo Box ใน Microsoft Access เมื่อทำสำเร็จแล้ว Combo Box ที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในตัวอย่างนี้เราอาจจะเริ่มกันที่ Text Box หรือ Combo Box ที่วางโดยไม่ได้ใช้ Wizard ก็ได้ สิ่งที่ท่านต้องใช้ก็คือ ตารางสำหรับข้อมูลในแต่ละแถวของ Combo Box 1 ตาราง นอกจากนั้นก็จะเป็นตารางสำหรับเก็บค่าที่ผู้ใช้เลือกโดยใช้ Combo Box ที่เราเพิ่งจะทำ วิธีการทำให้ท่านไปที่ Design View ของ Form ที่ท่านวาง Combo Box ถ้าท่านวางเป็น Text Box ให้ทำขั้นตอนนี้เพิ่มคือคลิกขวา เลือกเปลี่ยนเป็นหรือ Change to เลือก Combo Box ท่านจะได้ Combo Box ที่ไม่มีแถว เพื่อใส่ข้อมูลแถวให้ท่านเลือกที่ Property Tab Row Source แล้วเลือกตารางของข้อมูลแต่ละแถว ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านลองมาดูท่านจะพบว่าข้อมูลแต่ละแถวปรากฏขึ้นมาแล้ว แต่มันเป็นข้อมูลของคอลัมน์ที่ 1 คือคอลัมน์ ID เพื่อให้ข้อมูลที่ออกมาเป็นข้อมูลที่มีลักษณะเป็นตัวอักษรอ่านรู้เรื่อง ให้ไปที่แท็บ Format ในส่วนของคอลัมน์ Count ให้เปลี่ยนเป็น 2 ท่านสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนอื่นได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคอลัมน์ที่ตารางของท่านมี ในขั้นตอนนี้ถ้าท่านมาดูใน Form View ท่านจะพบว่ามันขึ้น 2 คอลัมน์ แต่ว่าเมื่อเลือกยังเป็น ID อยู่ วิธีการแก้ไขให้ท่านกลับมาที่ Format Column Width เปลี่ยนเป็น 0 semicolon 1 ในส่วนนี้หมายความว่าคอลัมน์ count หรือคอลัมน์ที่ยกมานั้นยกมา 2 คอลัมน์ คอลัมน์แรกให้มีความกว้างเป็น 0 หรือมองไม่เห็น ส่วนคอลัมน์ที่ 2 ให้มีความกว้างเป็น 1 ผลที่ได้จะเป็นดังที่เห็นในตัวอย่างนี้ แต่ว่าในขณะนี้เหมือนดูจะเสร็จแล้ว เมื่อท่านเลือกค่าที่ต้องการแล้วกด Save ท่านจะพบว่าข้อมูลที่เอามาใส่นั้นยังเป็นข้อมูลที่มาจากคอลัมน์ที่ 1 อยู่ ในกรณีที่ท่านต้องการให้เป็นข้อมูลที่มาจากคอลัมน์ที่ 2 ให้ท่านมาที่ Design View Tab Data ในส่วนของ Bound Column ให้เปลี่ยนเป็น 2 เพื่อบอกว่าข้อมูลที่ผู้ใช้เลือกนั้นให้เอาข้อมูลจากคอลัมน์ที่ 2 ไปบรรจุในตารางข้อมูลที่เรากำหนด คราวนี้เมื่อผมเลือกเป็นข้อมูลสมมติผมเลือกเป็นโลกแล้วกด Save ข้อมูลที่มาปรากฏก็จะปรากฏโดยดึงจากคอลัมน์ที่ 2 จากตารางข้อมูลที่เรากำหนดเอาไว้และตอนนี้ท่านก็จะได้ Combo Box ที่ผู้ใช้สามารถเลือกได้โดยสะดวกไม่ต้องพิมพ์ข้อความใดๆลงไป